ครับสวัสดีครับผมวสุวัสดิ์ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันนึงครับเป็น บ่ายๆนะครับของวันจันทร์นะครับที่เรา จะนำเสนอนะครับตัว ชุดนอนนานะครับโซลาร์เซลล์ง่ายๆนะครับของสุวัสดิ์นะครับชุดนี้ก็ไร่ของเรานะครับก็ได้ พัฒนาขึ้นมานะครับกับ ร่วมกับน้องหนุ่มน้องนายนะครับวิศวกรนะครับที่เป็นลูกค้าเรานะครับแล้วก็ จากลูกค้ากลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับก็ สนใจ รักการเกษตรเหมือนกันแล้วก็ทำร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับชุดโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานสะอาดนะครับที่ ใช้ในสวนในไร่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ห่างไกลไฟฟ้านะครับและไม่มีไฟฟ้านะครับก็เป็นชุดง่ายๆนะครับที่เราสามารถนอนที่นาได้นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างครับมาดูนะครับก็ ชุดนอนนาเรานะครับจะมีอยู่3ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือแบตเตอรี่นะครับเก็บไฟนะครับส่วนที่2ก็คือตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับส่วนที่3คือตัว solar box นะครับก็ทั้ง3ส่วนนี้จะทำงานร่วมกันคือโซลาร์เซลล์นะครับก็จะชาร์จ ไฟเข้าแบตนะครับแล้วจากแบตไฟจากแบตก็จะเอามาเป็นไฟฟ้านะครับที่ใช้กับพัดลมนะครับ ใช้แบบมือถือวิทยุแล้วก็ไฟได้นะครับมาดูนะครับตัว solar box มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ปิดก่อนนะครับ solar box มีอะไรบ้างก็จะมีตัวเบรกเกอร์นะครับและมีตัว โซล่านะครับ charger control ครับนี่จะเป็นตัวที่ ดูว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเข้า จะชาร์จพลังงานเข้าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับแปลงเป็นไฟที่ใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับ โดยวิธีการใช้งานเราก็จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ โอเค แล้วก็เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ โอเคเมื่อเปิดเรียบร้อยแล้วก็ ไฟ แสงไฟนะครับก็จะ เข้ามาใน ตัว control charger นะครับก็เข้ามาในแบตเตอรี่เรานี่ก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ โอเคครับ โอเคครับอันนี้สามารถใช้บ้างแล้วจะมีตัว ไฟนะครับโอเคแล้วก็จะมีตัวปลั๊กสามตานะครับ ปลั๊กสามตา นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ เครื่องเสียงนะครับ ปลั๊กอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเค
AUX mode. Bluetooth mode. Play by USB drive.
โอเคครับ มีเสียงเพลงมานะครับ ก็จะมีตัวไฟนะครับ
พ่อกับแม่ไปใส่
ครับแล้วก็พัดลมนะครับอากาศร้อน
บ่หูบ่ได้ห่อข้าวนำ
อันนี้ก็ชาร์จแบตได้ครับแบตมือถือ
ไปใส่อีกพอตามมาหอดเงื่อนก็อยากไปหันไปนี่วุ่นบอกวุ่นวาย
วุ่นวาย
ยุ่งยุ่งยงยากบ่เต้าสบเต้าป่ายจะเทียไปใส่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนนานะครับ ง่ายๆของเรานะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ ที่อยากจะ เรียนรู้พลังงานสะอาดนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับไร่เราได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ชุดนี้นะครับ
ไปเอารถมึงบ่ขี่ดิ
เดี๋ยวฟังเพลงพี่ก้องนะครับ
มึงบอกดูได้ก่อน
อันนี้ก็มากับ น้องหมอกนะครับ น้องหมอกมานอนนาเหมือนกันนะครับ <laughs> น้องหมอกนะครับ ครับก็มี3อย่างง่ายๆนะครับ จะมีตัว แผงโซลาร์เซลล์นะฮะแล้วก็ solar box แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เราก็สามารถนอนนาได้มีพัดลมนะครับ มีไฟนะครับ2หลอด3หลอดก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว วิทยุนะครับ ทีวีก็ได้นะครับ แล้วก็ โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นชุดเล็กนะครับ ไม่สามารถที่จะ ใช้พลังงานความร้อนได้ในเรื่องของ หม้อหุงข้าว กระทะไฟฟ้านะครับ
สิไปรักไปโจ๊กของเอง
หรือตัวกระทะปิ้งนะฮะ ก็เร็วๆนี้นะครับ เราจะช่วยกันคิดค้นนะครับ เพื่อที่จะให้ สามารถใช้ หม้อหุงข้าว ได้นะครับ วันนี้นะครับ ไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับ ก็ ขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ กับชุดนอนนาครับ ง่ายๆของไร่เรานะครับ เป็น นอนนาไร่สุขสวัสดิ์โซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาที่สุขสวัสดิ์นะครับ นอกจากจะมีโซนบ้านไร่ให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของ ไผ่ลวกหวานนะครับ เป็นหน่อไผ่ที่รสชาติอร่อย กินรสชาติหวานนะครับ ก็จะมีแปลงผักหวานป่าให้ชมนะฮะแล้วจะมีมันเบอรี่นะครับ แล้วก็จะมีโซนบ้านนานะครับ ให้เพื่อนๆได้ สัมผัสบรรยากาศบ้านนานะครับ เป็นย้อนยุคนะครับ เข้ามาในวิถีอีสานบ้านเรานะครับ ผมได้รวบรวม อุปกรณ์เครื่องใช้สมัยก่อนของ คนอีสานบ้านเราให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้มาดูแล้วหวนนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ แล้วเด็กรุ่นใหม่นะครับ ได้เข้ามาดูว่าสมัยก่อนเขา ตำข้าวยังไง เขาใช้ภาชนะอะไรบ้างในสมัยก่อนนะครับ ก็ได้เรียนรู้นะครับ วันนี้ไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับ ก็ อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ กับเพื่อนในเรื่องของพลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์ชุดนานนะครับ แล้วก็ชุดนาตัวนี้นะครับ จะ ถ่ายทอดนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆพี่ๆที่จะมาเยี่ยมไร่เราพรุ่งนี้นะครับ เป็นคณะอบตจาก อบตหนองอ้อนะครับจากอุดรนะครับพรุ่งนี้ก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุดนอนนาของสวนนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ